สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังการรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะบริษัท JD Food จำกัดมหาชน บริษัท JD Food จำกัดมหาชน ก่อตั้งขึ้นโดยเจตนารมณ์ของนายธีรบุญ หอสัจกุล และหุ้นส่วนอีก 3 ท่าน จากอุดมการณ์ที่จะเป็นบริษัทและโรงงานผลิตสินค้า ประเภทอบแห้ง เช่น ผักผลไม้เนื้อสัตว์ต่างๆ เพื่อจำหน่ายแก่โรงงานอุตสาหกรรม ที่ผลิตสินค้า ประเภทอาหารกึ่งสำเร็จรูปและขนมขบเคี้ยวจากจุดเริ่มต้น บริษัทยังคงพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบันและได้เป็นผู้นำตลาดด้านผงปรุงรส เพื่ออุตสาหกรรมอาหารที่สามารถส่งออกสินค้ามาตรฐานสากลไปได้ทั่วโลก กว่า 20 ปีในธุรกิจอุตสาหกรรมอาหาร JD Food สร้างสรรค์ผงปรุงรสและสูตรอาหารแก่ลูกค้ามากกว่า 10,000 รายการ โดยให้บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service ตั้งแต่การดูแลรับโจทย์ตามความต้องการของลูกค้าในขั้นตอนแรก ด้วยทีมงานผู้เชี่ยวชาญไปจนถึงวิเคราะห์ ปรับปรุงรสชาติ การให้คำแนะนำต่างๆที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขยายแฟรนไชส์โดยยังคงรสชาติดั้งเดิม หรือคิดค้นรสชาติใหม่ๆให้กับแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหาร เป็นพันธมิตรเคียงข้างจนกระทั่งธุรกิจดำเนินได้อย่างราบรื่นหนึ่งในความเชี่ยวชาญอันเป็นจุดเด่นของ JD Food ได้แก่การเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้ามะพร้าวอบกรอบ ซึ่งผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย และควบคุมด้วยระบบที่ได้มาตรฐานระดับโลก นอกจากนั้นยังมีแบรนด์ภายใต้ความดูแลอีก 3 แบรนด์ คือกินดี ผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปที่ทำง่าย แต่ได้รสชาติไทยแท้แบบดั้งเดิม คริปส์โคนัท อาหารว่างรสชาติเข้มข้นสำหรับคนรักสุขภาพ ทั้งยังสามารถนำไปดัดแปลงเป็นส่วนประกอบในอาหารว่างอื่นๆได้ โอเค ผงปรุงรสตัวชูรสชาติที่สะดวกและรวดเร็ว เพียงเติมลงในอาหารเพื่อเพิ่มความอร่อยให้จานโปรด ทุกการผลิตทุกผลิตภัณฑ์ คือความมุ่งมั่นที่ JD Foods ทุ่มเทเพื่อพัฒนาธุรกิจและเป็นผู้นำตลาดด้านผงปรุงรสที่น่าเชื่อถือตลอดไป และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหุ้น JD Food บ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ของ jdfthailand.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์อย่างทางการของ JD Foods ด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการนำเสนอข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ